ว้าว ซอมบี้มา ซอมบี้มาแล้ว น้องเพชรมา น้องเพชรวิ่งเลย น้องเพชร ซอมบี้มา ซอมบี้มา <laughs> ซอมบี้ อันนี้เนี่ย ซอมบี้มาแล้ว ดูซอมบี้หน่อย เร็วๆ เร็วๆ หนีหน่อยซอมบี้ พี่น้องเพชรถอยถอย เร็วๆ เร็วๆ พี่บอยเนี่ย ถอยไปแล้ว เออ รถล้อเดียวแล่นดีเว้ย สองล้อเลยเว้ย ไปไหน เพชรไปไหน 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 เพชรเป็นซอมบี้ต่อเลย เพชรเป็นซอมบี้ ไปแล้วซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ เขาตี เขาตีซอมบี้ ซอมบี้แล่นหนี <laughs> ซอมบี้ย่าน ขี่ไหม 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 โอ้ ซ่อมรถ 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 เออ ซ่อมรถ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันหน่อย เติมน้ำมันหน่อย เติมน้ำมันให้หน่อย ผ้าให้ยายไหม เอาให้ยายหน่อยลูก มา ผ้ามา เอาผ้าให้ยายหน่อย หนู เอาผ้าให้ยายหน่อย เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ก่อน อ่ะ ไปเลยทีนี้ <laughs> ว้าย เกียร์ถอยตัวนี้ ผู้ใดมาถอยไว้ ว้าย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อ่ะ เดินหน้าเลยค่ะ มา เอามาให้ยาย ยายเปิดแล้ว ยายเปิดแล้ว อ่ะ ใส่ไว้ โอ้ คันอยู่ในนี่ตัวนี้ เป็นเนาใส่ได้นี่ ไป ยายเปิดสวิตช์แล้วนะ เหยียบไปเลยนะ เลี้ยวด้วยนะ ไป ไปค่ะ ไปค่ะ ยายบี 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 เจ้าอยู่ฝั่งโน้น เจ้าอยู่ฝั่งโน้น ยายบี ยายบี ชนกันเลย ชนกันเลย อย่าไป อย่า โอ้ มีการเลี้ยวด้วย โอ้ เลี้ยวเป็นได้ โอ้ เลี้ยวเป็นพร้อม เฮ้ย อย่านะ อย่านะ
มานี่ มานี่
ตายแล้ว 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 อุ้ย มันคือเจ้าของแต่รถคันนี้ไหม <laughs> เพชรไหม ไปไหนอะลูก โอ๊ย โอ๊ย
No papa.
No papa ดูสิ ดูสิ จอนนี่ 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 No papa. จอนนี่ จอนนี่ Yes papa. เอ้า ชนแล้ว จอนนี่ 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 จอนนี่
ล่มแล้ว
ล่มแล้ว มาไม่ทัน ล่มเลย อ่ะ ลุกขึ้น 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 อ่ะ ลุกขึ้น อ่ะ พี่พลอยคันนั้น จอนนี่ จอนนี่
เอาขึ้น ขึ้น น้องเพชรขึ้น เอาขับเลยค่ะ ขับเลยค่ะ
อย่าวางมือ ไอชิดจะอย่าวางมือ ไม่ต้องวางมือ จับไว้เลยเนี่ย จับไว้นี่ หนูอย่าวางนะ เอา
ขอโทษจ้า
ฮะ
ขอโทษจ้า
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 ขอโทษจ้า ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้า ขอหน่อย
ขอหน่อย
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้า ขอโทษจ้า